วิธีบันทึกหน้าจอหรืออัดหน้าจอนะครับ พร้อมกับถ่ายวีดีโอหน้าเราไปด้วยเป็นกรอบเล็กๆแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเลื่อนไปมาได้อย่างอิสระแบบนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ ไปที่ตั้งค่า จากนั้นนะครับก็เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ไปที่ตั้งค่าระบบ จากนั้นครับก็ไปที่การอัดบันทึกหน้าจอนะครับ แตะเข้าไป แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ บันทึกวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับ ซึ่งมันปิดอยู่นะครับ เราก็ไปแตะเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดออกไปได้เลยครับ กดออกไปจากหน้านี้ได้เลย กดกลับไป แล้วก็ไปอัดบันทึกหน้าจอนะครับ เมื่อเราอัดบันทึกหน้าจอก็จะมีกรอบเล็กๆนะครับ เป็นถ่ายวิดีโอหน้าของเราขึ้นมาด้วยนะครับ เช่นเราจะทำคลิปสอน คลิปแนะนำอะไรต่างๆนี้นะก็จะมีกรอบวิดีโอเล็กๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้คลิปของเราดูน่าสนใจขึ้นมาอีกนะครับ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้อิสระแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ไปทดลองทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ